โอเคครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันหลายเดือนหลายสัปดาห์กันเลยทีเดียว วันนี้อยู่กันในเกม Jurassic World นะครับ วันนี้เราจะมาตีบอสกันนะครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้ Indominus Rex นะครับ แบบเวลตันนะ ตันแล้วนะครับ นี่อัพวิวัฒนาร่างได้แล้วนะ ก็วันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้นะครับ เล่นกันนะครับ โอเคกับไดโนเสาร์อีก2ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาตีบอสไปด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบอสมันช่างแข็งแกร่ง เราต้องเอาตัวแข็งแกร่งนะครับ ไปสู้กับมัน โอเค แล้วรออะไรล่ะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลย โอเค ไปกันนะครับ <coughs> เข้ามากันแล้วนะครับกับโดโด้นะครับบอสโดโด้ของเรานะครับสีม่วงมาเลยเนี่ยเป็น enchant มานะครับม่วงมานะครับผมก็ได้ซุ่มเล่นไปตีมันจนเลเวล6แล้วนะครับโอเค ตอนนี้นะครับเราก็เอาอินโดมินัสเล็กนะครับมาตัวหน้านะเดี๋ยวผมจะย้ายมันไปตัวหลังเนาะให้มันลดเลือดศัตรูก่อนสักนิดนึงนะครับ โอเค ไปแล้วรับชมกันต่อนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเวโลซิแรปเตอร์พันธุ์ผสมเข้ามานะครับ เป็นผสมบาริโอนิกนะครับ ไม่ก็สไปโนนะ แล้วก็ให้มันโจมตีเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็บล็อกได้นะครับ ก็ติดบล็อกไปนะครับ แล้วก็ดูเชิงกันไปดูเชิงกันมาก่อนนะครับ ช่วงนี้ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามี Charger อยู่7นะครับ คือเราโจมตีไป4นะครับ แล้วก็ชาร์จ3นะ เอาแล้วก็โดนบล็อกนะครับ แล้วก็ตีไม่เข้าอีกเช่นเคยนะครับ แม่ง มันรู้ทางเราหมดเลยนะครับ ครั้งนี้ไม่รู้อะไรนะ บอสมันฉลาดนะ มันดูมันฉลาดเนาะอันนี้ แล้วก็บอสทำการใส่ ulti ใส่ผมนะครับ ก็โดนไปเต็มๆนะ โอเค ตายนะครับเวโลซิแรปเตอร์เรา โอเค ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็ได้7ชาร์จนะ เราจะพยายามโจมตีให้มันเข้าเยอะๆนะครับ ครั้งนี้ โอเค เอามันก่อน1ตัวนะครับ แตกไปนะครับโอเคผมได้1ตัวแล้วนะครับแล้วก็มันจะฟื้นกลับขึ้นมานะครับเป็นตัวที่โหดกว่าเดิมนะเลเวลมันจะเพิ่มนะครับ การโจมตีกับเลือดมันก็จะเพิ่มนะอันนี้ก็ต้อง เล่นไปแบบนี้นะครับก็มาต้องเอามันอีกนะครับ โอเคครับโจมตีเข้านะครับโอเคมันได้ตายลงนะครับแล้วมันก็จะฟื้นกลับมาอีกครั้งนะครับ เป็นเลเวล8นะครับก็ นะครับก็โหดขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วมันมี7ชาร์จนะมันจะใส่เราหมดหรือเปล่า ใช่ครับมันใส่เราหมดเลยเป็น ulti มาเลยนะครับมาเต็มเต็มตุ๊บ โอเคเราไม่ตายนะครับเราบล็อก4นะตะกี้ โอเคเราจะฆ่ามันกันนะครับ โอเคเราฆ่ามันได้แล้วนะครับก็มันก็จะฟื้นกลับมานี่ครับก็จะเป็นแบบนี้วนลูปนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็จะฆ่ามันเรื่อยๆนะครับฆ่ามันจนกว่ามันจะไม่ได้เกิดนะครับ มา อินโดมินัสเล็กของเรานะครับได้ฉายแสงแล้วนะครับได้ฉายแสงออกมาแล้ว โอเค เราจะฆ่ามันด้วยอินโดมินัสเล็กของเรานะครับ ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าโอเคมา ปุ๊บ ปุ๊บโอเคมันตายนะครับรอบหนึ่งเนี่ยจากอินโดมินัสเล็กของเรานะครับ โอเคนับไปนะครับ10แล้ว ในส่วนนี้อินโดมินัสของเรานะครับก็ได้โดนโจมตีจนใกล้ตายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตีมันเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็กันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ชาร์จ1โอเค ได้อีก1ตัวนะครับนับเลยนะครับนับคิวได้เลยเนี่ย กระชากฮะโอเคตายนะฮะ แล้วก็ฟื้นอีกนะครับน่าจะได้แค่นี้เนาะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนชาร์จเราจะหมดแล้วนะครับแล้วมันก็มี ตั้ง6นะครับถ้ามันโจมตีเราก็ตายนะครับ นั่นไงโอเคตายนะครับ ไปดูรอบ2กันเลยนะครับ เราเอาเป็นตัวที่อ่อนลงมาจาก3ตัวนั้นนะครับ ซึ่งเราเอามาเล่นเนาะ3ตัวนั้นมันต้องใช้เวลาในการ ฟื้นตัวนะครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ ก็เลยเอา3ตัวนี้มาเล่นก่อนนะครับ โอเค มา ดูการต่อสู้ที่รู้สึกมันจะแพ้กันเลยดีกว่านะครับ เราก็ได้ส่งจิ้งจกยักษ์มานะครับ ซึ่งแน่นอนมันเหมือนจิ้งจกก็เลยเรียกนะครับ ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรเนาะ ก็อันนี้ก็ เป็นตัวที่อ่อนที่สุดใน3ตัวนะครับ ผมจะเอามันมาตายก่อนนะครับ โอเค ตาย แล้วผมก็เอาจิ้งจกสีฟ้านะครับ เป็นตัวที่อ่อนลงมาเป็นอันดับ2ใน3ตัวที่ผมเอามานะครับ เอามาชาร์จต่อนะครับ โอเค ป้องกัน1นะครับ อย่าให้มันตายนะครับ อย่าเพิ่งให้มันตายนะ รอให้มันชาร์จก่อนนะครับ ให้มันได้ทำ damage นิดหน่อย ฮะ โอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดฉากโจมตีแล้วก็ชาร์จ4ไปเลยนะครับ โอเค เราจะทำการลดเลือดเจ้าโดโด้นี่แน่ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันตีเลยนะครับ แล้วเราก็จะตายนะ นั่นแหละ <laughs> โอเค เอาตัวที่เก่งที่สุดในบรรดา3ตัวนะครับ ที่ผมได้เอามานะครับ ให้มันมาโจมตีเนาะ ได้1ตัวนะครับ 1ตัวแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย โอเค มา งำโดนนะครับ ตาย1ตัวนะครับ แล้วจะฟื้นกลับมานะครับ รู้สึกเหมือนฆ่าได้ตัวเดียวนะครับ <laughs> รู้สึกเหมือนจะฆ่าได้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันชาร์จมาอีกแล้วนะ นั่นน่ะ ตายฮะ เปราะมากเลยนะครับ โอเค เราก็แพ้ไปอีกแล้วนะครับ ฆ่าได้ตัวเดียวนะครับ รอบ2 โอเค แต่วันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ผมก็แค่มาตีโดโด้เล่นๆเนาะ อันนี้ก็ไม่เห็นว่าไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เลย อัดแล้วก็ลงเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครที่จนจบก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ ขอบคุณครับ